จนถึงคู่วันนี้เพราะทันฑราสันสอนมาแสดงแก่ผลให้ผู้คนมีสตางค์อินทิงไหวพัญยามีคุณแทบเป็นใหญ่ทานน้ำเป็นแบบยาคือ ໄດ້ເດີນໄປທາງທາງຕາມ